กลับมาตามต่อนะครับดูภาพช้าครับยกที่ผ่านมาครับนี่ครับจังหวะเตะซ้ายสวยนะฮะแต่ว่าลูกนี้เจอเททิ้ง เตะซ้ายเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ต้องแหมเททิ้งไปครับ หมัดขวาซ้ายครับเจอแข้งครับ แล้วเป็นจังหวะที่สองที่เสียหลักเสียเหลี่ยมไปเล็กน้อยลูกนี้สับศอกขวาคืนครับขุนซ้ายเนี่ยครับสับศอกขวา แล้วก็ ปัดขาครับ สวยงามครับ คุณผู้ชมกำลังรับชมการถ่ายทอดสดศึกลุมพินีโกสปอร์ตนะครับโดยเสี่ยชายโกสปอร์ตสิทธิรุตเสถียรจารุพงษาครับโปรโมเตอร์ประกบคู่มวยก็โปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรโปรโมเตอร์เดียร์ เกียรติเพชร สิงห์เกษมบ้านพลเมืองดียะเกียรติเพชรพร้อมทีมงาน
ครับเรามาร่วมปลุกกระแสวงการมวยของสนามมวยลุมพินีด้วยกันแล้วครับ ทั้งสนามมวยลุมพินีและก็โปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยเข้ามาไม่ว่าจะเป็นโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรก็พยายามรังสรรค์คู่มวยดีๆมีระดับให้พี่น้องได้ชมเสาร์ละ8คู่ในช่วง4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ มีช่วงแรกของ PPTV 36 แล้วก็ช่วงหลังนี่ช่วงนี้จะเป็นหน้าที่ของ Go Social Go Sport ครับเป็นลุมพินี Go Sport โดยทางด้านคุณสิทธิรุตเสถียรจารุวงศาหรือคุณชายชมพวงครับบอสใหญ่ของ Go Sport ติดตามรับชมได้ทางเว็บไซต์ Go Sport Go Social นะครับและ ทาง Facebook Go Sport Thailand ครับ เสมือนหนึ่งท่านชมอยู่ในขอบเวทีสดๆบรรยากาศจริงๆครับกับการชมทาง Go Sport Go Social ถ่ายทอดสดครับ
ก็เรียกว่า delay น้อยมากนะครับเพียง1 วินาทีเท่านั้นเองครับ เสียบซ้ายครับ ขวาโต้ไปครับจากจักรชัย ตีซ้ายครับ จักรชัยครับกรรมการบุญเลิศแยกออกมาครับ
ยกที่3เป็นคู่ดีครับออกอาวุธกันตีครับซ้ายมาขวาคืนขวามาซ้ายคืน จากชัยกางเกงสีน้ำเงินครับจากจังหวัดพิจิตร กางเกงสีแดงนี่ขุนซ้ายจากเมืองโคราชครับลูกหลานย่าโม แต่ว่าซ้อมอยู่ที่ศักดิ์บุรีรัมย์ครับต่อยหมัด 1-2 มวยซ้ายกับมวยขวาแล้วครับเอากดแล้วเสียบยัดไส้เข้าไป
เสียบมาเสียบคืนครับ โอ้ยแอนครับแม่ลูกนี้นี่เข่าซ้ายตามไม่โดนครับ
ไม่โดนแต่ว่าแอนลงเสียจังหวะเสียทรงหน่อยครับทางด้านจักรชัย รูปร่างเนี่ยเสียเปรียบแล้วครับ แต่น้ำหนักนั่นเท่ากันวางขวาเข้าไปครับนี่วางแล้วบังครับเตะแล้วก็บายกบังไว้ครับ รู้แน่ว่าโต้กลับมาแน่ซ้ายครับยกรอเลย นี่อาวุธทันกันแล้วครับ จับแล้วครับจักรชัยจับ โอ้เริ่มจับทางได้ครับทางด้านขุนซ้าย
ทำได้สวยนะครับขุนซ้ายครับเตะแล้วโหนเลยครับเอาละครับแข้งขวาขึ้นมาครับจากชัยครับอนาคตไกลนะครับทั้งคู่ครับเอาเตะขวาขวาสวยเลยครับพยายามจะต่อยซ้ายคืน ตั้งแขน
ไม่ได้แล้ว คุณเอกณรงค์ดวงสิงห์กำกับอยู่ข้างล่างอยู่ครับทีมงานสจเล็กเมืองนนท์ กำกับคนนี่ฮะกางเกงมุมน้ำเงินนะครับ มุมน้ำเงินแต่ใส่กางเกงสีดำครับ แถบขาว อ้าวครับวางขวามาจากชัย ได้ขุนซ้ายยกเตะไม่โดนครับวืดไปครับ
ก้นจำเป้าไปเลยครับแม่โดนเตะล่าง แล้วก็เตะขวาสูงถีบขวาไว้ครับ โอ้เหมือนดูจะเป็นหนังชีวิตแล้วนะครับคู่นี้ครับผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับแทงเข่าขวาแทงซ้ายโต้ครับขุนซ้าย ดันแทงขวาครับอ้าวแทงหน้าขาครับจักรชัย ดันเข้าเชือกตีซ้ายแล้วก็แทงพับใน
นี่เป็นยกที่3แต่ว่าถึงอาวุธแล้วครับ หน้าวงนอกของจากชัยสปีดหรือว่าเตะแข้งขวาได้ดีมากอีกแล้วครับพูดยังไม่ทันขาดคำ ขวาทำงานแล้วครับขวายกเตะสูงโตกลับไม่ทันเอาตัวเองเสียหลักครับไม่ได้โดนอะไรครับเวทีลื่น
หล่อลื่นหล่อลื่นหล่อลื่น เตะขวาครับแม่แกเตะราคาไว้ ถึงตัวครับขุนซ้ายเจอเข่าซ้ายซ้ายราคาครับแน่ตีคืนลำบาก ก็มีกันมีแก้ครับมวยไทยครับอยู่ที่จังหวะใครจังหวะมันครับเตะขวายัดมาครับเตะส่งไปกินน้ำไปเลยครับ
อยู่ที่นี่ครับ ชกฟรีด้วยครับสัปดาห์หน้านี่ดูดากี้ลูกดากี้นกเขาก็มาเสวียดลูกมะขามหวานจะเจอกับเข็มพระรันชัยสิงห์ดำกาแฟโฟกัสกับโรเบิร์ตสอมงคลการช่างสเตฟานศิริรักษ์มวยไทยกับสิทธิชัยสอเดชพันธ์และยังมีเพชรทางหลวงพิทักษ์ทางหลวงกับชายเล็กวอสุขสันต์นี่คือโปรแกรมหน้า 16 เมษายนที่นี่ครับโกสปอร์ตโกโซเชียลถ่ายทอดสดครับ ยกที่ 4 คู่ที่ 1 ครับ มุมแดงนั้นขุนซ้ายน้ำเงินจักรชัย เปิดเกมบุกหนักแล้วครับคุยไม่ได้คิดนานไม่ได้แล้วขุนซ้ายฉลองศักดิ์สอธินิกุลครับทีมงานหัวหน้าคณะบอกต้องเร่งเกมแล้วครับ ต้องเร่งเกมคิดนานคิดช้าไม่ได้จับวงในแล้วครับจักรชัยตีเข้าไปขวา ขวาอีกแล้วครับ
ไปไหลขวาเลยครับ เนี่ยครับ แกจับเข้าข้อครับทางด้านของจักรชัยครับ จับได้ก็ตีได้ครับเดินเข้าหาต่อหมัดขวา เตะขวาครับจักรชัยเตะขวาอีกทีหนึ่งครับอ้าว จะเดินเข้าไปรับแล้วนะครับขุนซ้ายครับ ซ้ายต้องทำงานแล้วนะครับขุนซ้าย โดนถีบขวาครับ เตะขวาเตะขวาโอ้โหอ้าวซ้ายคืนสับศอกขวาเตะซ้ายครับเอาละครับก็ถือว่าทำได้ดีครับ
แรก สั่งแรกเลยครับฉลองศักดิ์สอธนิกุล บอก เปิดหน้าแรกเลยตี แล้วขวางเอาไว้ครับขุนซ้าย วันนี้ก็ต้องมีขุนซ้ายกับขุนขวา ไม่คนใดคนหนึ่งแล้วครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีระหว่างขุนซ้ายกับขวานี่ฮะของจักรชัยถีบขวา ถีบซ้ายโอ้ถนัดทั้งสองข้างวางซ้ายมาขวาคืน ขวาไปซ้ายมาเอ้าเสียหลักครับขุนซ้าย
ตั้งแขนเตะซ้ายครับขุนซ้ายไม่สู้ก็ไม่มีรู้ชนะครับ มีโอกาสสู้มันก็ต้องสู้ให้สูงที่สุดเอาสับศอกขวาครับเตะขวามาเตะซ้ายโต้ ถีบขวาครับทางด้านของจักรชัยขุนซ้ายเดินเตะซ้ายไม่ถึงครับขุนซ้าย
นี่แหละครับที่นี่ลุมพินีบ็อกซิ่งสเตเดียมครับไม่ให้นักมวยได้เต้นไม่ให้นักมวยได้คิดนานครับ ฟิตไม่ถึง100นี่มาชกที่นี่ลำบากเลยนะครับนักมวย เพราะนักมวยนี่กรรมการต้องเร่งเกมตลอดแล้วครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับ พี่น้องทางบ้านที่ชมทางการถ่ายทอดสดก็จะได้ชมมวยสนุกๆนักมวยออกอาวุธกันเยอะๆครับ ไม่มีเต้นไม่มีคุยนะครับเป็นแต่ว่ายก5นี่ฮะโอ้โหเบิ้ลขวา เอาบุกเข้ามาบีบเข้ามาแทงเข้าไปครับจากชัย ขุนซ้ายเข้าไปถึงไปชิดติดวงในล็อกโอ้แต่งตัวช้าไปหน่อยครับขุนซ้าย
แยกมาครับกรรมการบุญเลิศ เดินเข้าไปครับ ถีบขวาไว้ครับจักรชัยครับ เอาล่ะครับเตะซ้ายได้ครับขุนซ้าย ซ้ายต้องทำงานครับโอ้ยลูกนี้นี่หลวมไปหน่อยครับโดนตัดล่างครับ เหลี่ยมเชิงแกแพรวๆครับจักรชัยเตะขวา หมัดไม่ถึงครับ เตะหลุดครับ แหมก็ยังพยายามอยู่ครับขุนซ้ายโดนเข่าขวาเตะซ้ายโต้หมดยก
ที่สนามมวยลุมพินีรามอินทรากิโลเมตรที่2ครับ ภาพช้าในยกที่4ครับ กางเกงสีแดงคือขุนซ้ายน้ำเงินจักรชัยฮะ เสียเปรียบช่วงหน่อยครับจักรชัยแต่ว่าแกร่งเกินพิกัดครับเวทนี้120 ปอนด์สับศอกเติมด้วยแข้งซ้ายของขุนซ้ายครับ แต่นี่ครับดูลูกโต้กลับของทางด้านจักรชัยฮะขวาทำงานตลอดครับ ก็พยายามคืนซ้ายฮะทางด้านขุนซ้าย ดูเกมของทางด้านจักรชัยครับ นี่โดนครับจังหวะสับศอกซ้ายของขุนซ้ายครับ ก็สู้กันไม่มีหยุดนะครับ1 2 3 4แล้วมาดูยกที่5ยกสุดท้ายครับ คู่เปิดหัววันนี้ครับ ย้ำเรียนพี่น้องทางบ้านแล้วครับว่างก็มาชมที่สนามได้ครับชมฟรีด้วยครับ8คู่ครับ มี2ช่วงให้พี่น้องได้ชมกันแต่ว่าเกมก็ต่อเนื่องแล้วครับ ถ่ายทอดสด ทั้ง2ช่วงนะครับชมฟรีครับที่สนามมวยลุมพินีรามอินทรากิโลเมตรที่2ครับ และช่วงนี้เป็นช่วงของการถ่ายทอดสดลุมพินีโกสปอร์ต ยกที่5ยกสุดท้ายครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน ขอบคุณกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับโดยดร.สุปราณีคุปตาสาครับ โยนเข่าขวาครับจากชัยครับหมัด 1-2 ของขุนซ้ายครับ เอาละครับสู้สักอย่างครับ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับเหลือเวลาอีกพอสมควร
พยายามจะสปีด แข้งซ้ายเลยโอ้โหแต่ว่าขวาทำงานนะฮะขวาของจักรชัยและในนี่กดคออยู่เลยดิ้นไม่ออกครับขุนซ้าย ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายครับถีบซ้ายเป็นเกม control นะเกมตั้งรับของจักรชัย
แม่แกค่อยๆกินไปทีละนิดทีละนิดครับจักรชัยครับ เนี่ยครับมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับโอ้ศอกซ้ายของขุนซ้ายก็ยังน่ากลัวอยู่นะครับจักรชัยเองก็ประมาทไม่ได้ครับ
ก็ ถ้าเป็นสนุกเกอร์ของจักรชัยก็ ตบสีแดงลงไปก็พยายามจะตบสีตามไปด้วยฮะบางจังหวะก็ตบสีดำฮะตบสีดำลง ดอกนี้จุกเลยครับทางด้าน จากทางด้านขุนซ้ายครับ
ครับ
โอ้บอกแสดงอาการบอกหน้าสีหน้าบอกบุญไม่รับเลยครับ
โดนถีบเต็มๆครับ ก็พยายามอย่างที่สุดแล้วครับ
อาการมวยออกเลยฮะ ว่าจุกครับ แต่อยู่ด้วยหัวใจของนักมวยครับ จุกเจ็บหมดยังไงก็ต้องยืนให้ได้ยืนให้อยู่ สปิริตนะครับ ของทางด้านจักรชัยก็ไม่ซ้ำไม่เติมคู่ต่อสู้เห็นว่าคู่ต่อสู้ไม่ไหวแล้วแต่ก็ไม่ทำนะคุณปอง
ครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับรักษาน้ำใจกัน
นี่พี่น้องชาวต่างชาติครับวันนี้มาเยอะพอสมควรฮะ มาชมมวยบรรยากาศการถ่ายทอดสดถึงขอบเวทีสนามมวยลุมพินีเลยทีเดียว ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ การท่องเที่ยว โดยเฉพาะมวยไทยของเรานี่เป็น อีกตลาดหนึ่งที่จะดึงดูดพี่น้องแฟนมวยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเมื่อถึงเวลานั้นนะคุณป๋องนะ
ใช่ครับ
เมื่อถึงที่ทุกอย่างมันปกติก็จะกลับมาสู่โหมดปกติของ การท่องเที่ยวโดยเฉพาะมวยไทยของเราก็จะได้มี กระแสได้ตอบรับได้อย่างดีเยี่ยมฮะตรงนี้ครับ เราก็รอเวลาตรงนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็ค่อยเป็นค่อยไปครับ เพราะว่าเรื่องของโควิด -19 ก็ยังมีการแพร่ระบาดอยู่ คนเป็นก็รักษาครับ คนอยู่ก็สู้กันต่อไป แต่ยิ่งช่วงนี้ สัปดาห์หน้าก็จะเป็นเรื่องของมหาสงกรานต์ปีนี้ปี 65 แล้วคุณปอง
ครับก็เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ มันดูแลตัวเองครับ เช็คอาการตลอดครับ เพื่อคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับจะได้ปลอดภัยไปด้วย
ครับ มันเป็นเรื่องสำคัญแล้วครับ ใครที่ยังไม่ติดก็ไม่อยากติดแล้วครับส่วนคนที่ติดก็บอกว่าดีใจแล้วติดแล้วดีใจครับคงไม่ติดอีกครับ รอการชูมือของกรรมการบุญเลิศแก้วพิทักษ์กับคู่เปิดหัววันนี้ครับ คุณณรงค์ดวงสิงห์หรือว่าเอ็กซ์สอดำเนินทีมงานสจเล็กเมืองนนท์ก็ขึ้นมา ให้กำลังใจนักมวยนักมวยต้องยืนกลางเวทีครับอย่าเพิ่งลงนะ ขึ้นกลางเวทีก่อนให้นักมวยได้ชูมือครับ ดูคะแนนเรียบร้อยแล้วต้องชูมือกันกลางเวทีก่อนนะครับเป็น นี่ครับไปที่พิจิตรครับวชิรบารมีจักรชัย ส.ดำเนินเป็นฝ่ายชนะขุนซ้ายศิษย์นายกทวีปตะพงไปกับคู่เปิดหัววันนี้ครับ